สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้า พี่น้องมื้อนี้แม่ต่ายสิมาเว้าเรื่อง สามหัวข้อหรือสามปัญหาหลักๆ ใหญ่ ๆ ที่ทำให้สาวไทยหรือว่าสาวทั้งโลกนี่เลิกกันกับสามีเด้อพี่น้อง เรื่องแรกเรื่องที่หนึ่งของสำหรับสาวไทยเด้อพี่น้อง คือเรื่องเซ็กส์พี่น้อง เรื่องเซ็กส์นี่เป็นหลายๆ หลายๆ ครอบครัวหลายๆ คู่เจอประสบพบปัญหานะพี่น้อง เช่น สาวไทย สาวจากเมืองไทยของเฮาแม่นบ่พี่น้อง กะสิเป็นประมาณว่าแต่งงานกับคนที่อายุเยอะกว่า แต่งงานกับฝรั่งที่มีอายุแก่กว่า 10 ปี 20 ปี 30 ปี อะไรก็แล้วแต่นะพี่น้อง ก็จะเจอปัญหาที่มีปัญหาเรื่องเซ็กส์ คือไม่ได้ให้ความสุขที่เพียงพอนู่นนี่นั่น สำหรับบางคนก็อาจจะเป็นไปหาความสุขนอกบ้านนู่นนี่นั่น ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่สิจัดการกับชีวิตของครอบครัวตัวเองนั้นๆ ไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ สุดท้ายเรื่องนี้มันก็จะเป็นปัญหาทำให้คนเหล่านั้นคู่เหล่านั้นต้องเลิกกัน พี่น้อง ว่าคือแม่ต่ายบ่ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่องเงิน พี่น้อง เรื่องเงินนี่เป็นปัญหาโลกแตกของหลายๆ คู่ หลายๆ พาร์ทเนอร์ หลายๆ ที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็มีปัญหา คืออันดับแรกเราต้องตกลงกันก่อนว่าเรื่องเงิน ฉันจะต้องส่งให้ที่บ้านฉันนู่นนี่นั่น นั่นนี่นู่น เราจะต้องตกลงกันก่อน ไม่อย่างนั้นเราก็จะมีปัญหา ใช่ไหมพี่น้อง อันนี้คือเรื่องเงินเรื่องที่สอง แล้วเรื่องที่สามคือเรื่องการขาดอิสระ การขาดอิสรภาพ และการได้อิสรภาพมากเกินไป พี่น้อง การขาดอิสรภาพคือบางทีมันจะเป็นแบบนี้นะพี่น้อง ขาดอิสรภาพคือ เนี่ย คุณมาอยู่กับฉันแล้วคุณไม่สามารถทำมันนั่นนั่นเนี่ยโน่นนั่นนั่นนั่น คือการขาดอิสรภาพ แล้วก็คุณไม่สามารถทำกับข้าวกลิ่นเหม็นได้ คุณไม่สามารถทำมันนั่นนั่นเนี่ยโน่นได้ มันจะทำให้ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเลยพี่น้อง สุดท้ายแล้วคู่เหล่านั้นก็จะเลิกลากันไป ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ แม่นบ่พี่น้อง แล้วการได้อิสรภาพมากเกินไปจะเป็นจั่งซี้ เพราะว่ามีผู้หญิงหลายคนหลายกลุ่ม คือ อันนี้แม่ต่ายไม่ได้แอนตี้ แม่ต่ายไม่ได้อะไรใดๆ ทั้งสิ้นนะพี่น้องนะ คือเล่นการพนัน คาสิโน นู่นนี่นั่น คือได้อิสรภาพเยอะมาก ผัวก็สปอย ผัวก็ให้ท่า ผัวก็นั่นนี่นู่น ก็เลยทำให้กลายเป็นผู้หญิงที่เล่นนู่นนี่นั่น ก็เสียในตรงนี้ไป แล้วสุดท้ายก็ทำให้คู่นั้นๆ และ ชีวิตคู่นั้น เลิกลากันไปโน่นนี่นั่น จะเป็นประมาณนี้นี่คือสามหลักใหญ่ใจความที่ทำให้ คู่ partner คู่สามีภรรยาหรือว่าคู่ที่อยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันคือไปต่อไม่ได้พี่น้อง แล้วก็ แม่แต่อยากจะบอกว่า ถ้า สามอย่างสามเรื่องนี้ถ้าเราเคลียร์ตั้งแต่แรก เรื่องเซ็ก ก็ต้องนั่นนี่นู่นให้มันได้ให้มันพอให้มันพอดีกับเขากับเรากับสิ่งที่เราต้องการความต้องการของเรา คุยกันให้พอคุยกันให้ได้คุยกันตั้งแต่ต้น ผ่านเรื่องเซ็กจบไปแล้วเรื่องเงิน คุยกันตั้งแต่ต้นบอกกันตั้งแต่ต้นฉันมีภาระอยู่เมืองไทยที่ต้องส่งเสียพ่อแม่พี่น้องลูกติดลูกนู่นนี่นั่นคุยกันตั้งแต่ต้นจะไม่ได้มีปัญหา สาม เรื่องอิสรภาพของเฮา คุยกันตั้งแต่ต้นคุยกันตั้งแต่ต้นบอกว่าฉันต้องการอันนั้นอันนี้อันนู้นอันนี้นั่นบอกกันตั้งแต่ต้นอุปนิสัยฉันเป็นอย่างนี้นู่นนี่นั่นฉันชอบกินอันนี้นู่นนี่นั่นฉันชอบทำอาหารนู่นนี่นั่นบอกกันตั้งแต่ต้นทุกๆอย่างจะไม่มีปัญหาพี่น้องแล้วก็อาจจะมีหลายๆข้อที่แม่ต่ายเอ่ยไม่หมด ที่เป็นอยู่ ก็ได้ ก็ลองเบิ่งเดี๋ยวแม่ต่ายสิไปเอ่ยหรือจะไปพูดในคลิปต่อไปในอันนั้นต่อไปเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้มื้อนี้แม่ต่ายเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้พอแค่นี้นะคะแล้วก็จะมาเล่าจะมาบอกจะมาแนะนำเท่าที่ตัวเองประสบมาแล้วก็มีเพื่อนแล้วก็มีคนรู้จักที่บอกมา จะมาเล่าในคลิปหน้าต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะคะคลิปนี้แม่ต่ายก็พอแค่นี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะมื้อนี้แม่ต่ายก็สิกล่าวคำว่าบุญรักษาทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องขอบคุณสวัสดีค่ะ